ดารารุ่นใหญ่จัดเด็ดเซตใหญ่ฉลองวันเกิดในวัย 52 ปี โชว์ความแซ่บไม่มีเปลี่ยนค่ะ ต้องยอมรับเลยแม่แอนสิเรียมภักดีดำรงฤทธิ์ปีนี้อายุครบ 52 แล้วนะคะ พอดิบพอดีเป็นการดูแลตัวเองที่ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะ ตั้งแต่เสมอต้นเสมอปลาย ออกกำลังกายและการคุมอาหารผิวพรรณเองก็ดูดีทำให้คุณแม่อยู่ในวัยเลข 5 นั้น ยังคงสตาร์ฟอายุความสวยไว้ดั่งอายุเลข 2 กันเลยสำหรับสาวแอนโพสต์รูปภาพผ่านอินสตาแกรมค่ะ สลัดผ้า เผยภาพความเผ็ดผ่านเลนส์กล้องช่างภาพที่เนื้อหอมสุดๆไปเลย นั่นก็คือคุณจอร์จธาดาวริศฉลองวันเกิดแต่ละภาพถือว่าเด็ดเผ็ดไม่แผ่วกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการลงภาพนี้หลังจากเผยไปแฟนๆเองแห่เข้ามากดไลค์กันเพียบเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันค่ะ